ตัวหน้ากากอันนี้นะคะ แฟนแนะนำให้จัดโปรแบบแฟร์เลยนะ เพราะว่ามันจะคุ้มกว่าขายชิ้นเดียวนะคะ ถ้าชิ้นเดียวใช่ไหม ตัวนี้เดี๋ยวแฟร์จะทำให้ดูนะ ถ้าชิ้นเดียว มันจะราคา เก้าสิบห้า บาทนะคะ เห็นไหม มีค่าส่งด้วย อ่ะ ประมาณหนึ่งร้อย ประมาณหนึ่งร้อยบาท แต่ถ้าหากว่าจัดโปรแบบแฟร์คือ อ่า สองชิ้นนะ มันจะมีสองชิ้น เดี๋ยวนะ เนี่ยค่ะ มัน เอ่อ มันจะเป็นสองแพ็ค แล้วก็มีตัววิตามินซีอีกสี่ชิ้น มันจะครบสองร้อย ถ้าหากว่าซื้อของใน Youpik ครบสองร้อยค่ะ ที่จัดส่งโดย Youpik โดยหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ มันจะส่งฟรีค่ะ เนี่ยค่ะ ซื้อให้ครบสองร้อย มันจะส่งฟรี ซึ่งมันจะถูกกว่า เหมือนลูกค้าได้หน้ากากสองอันเหมือนกันเลย แต่ว่าจัดโปรแบบแฟร์คือลูกค้าจะได้ตัวที่เป็นวิตามินซีค่ะ อีกสี่ห่อ มูลค่าต้องหกสิบบาทเนี่ย ลูกค้าก็เลยตัดสินใจซื้อง่ายกว่าแค่เราขายแค่แมสค่ะ เดี๋ยวแฟร์กดอันนี้ไปนะคะ ให้มันครบสองอัน อ่ะ อันนี้สองอันแล้วนะคะ ตรงนี้ และวิตามินซีตัวนี้นะ กดตามลิงก์ได้เลยนะคะ ที่แฟร์ส่งให้ไปแล้ว โอ้ วิตามินซีตรงนี้ กดไปให้มันครบสองร้อยอะค่ะ อ่ะ ถ้าอันเดียวมันแค่หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เห็นไหมคะ อันนี้รวมส่งแล้วนะ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ถ้าวิตามินซีอีกสองอัน มันจะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ถ้าสามอันมันจะเป็นสองร้อยสิบสาม แต่ถ้าหากว่าสี่อันมันจะเหลือแค่สองร้อยหกบาทเองค่ะ ซึ่งมันถูกกว่าเยอะเลย ดีกว่าเราเอาแค่ อุ้ยขอโทษ ดีกว่าเราเอาแค่ เอ่อ หน้ากาก หน้ากากสองอันเก้าร้อยหกสิบแปดแล้ว เราเพิ่มอีกนิดนึง เนี่ยค่ะ มันจะถูกกว่าเนาะ ลูกค้าแฟร์ก็เลยตัดสินใจซื้อง่ายกว่า ขายแบบนี้จะดีกว่านะคะ ดีกว่าขายเป็นชิ้นๆนะ แล้วเราได้ค่าคอมเยอะกว่าด้วย ถ้าลูกค้ายังคลิกซื้อไม่เป็นอันนี้แนะนำให้มือใหม่คือซื้อให้ลูกค้าก่อนก็ได้ค่ะ ถ้ายังสอนลูกค้าไม่เป็น